มาได้ไงวะ
มันดิดตัวในนี้ป่ะ
สงสัยพี่ โอ้โหแม่งแสบจริง
มันดิดตัวตั้งแต่วันไหนเนี่ย
โอ้ยมาหลายวันแล้วพี่
แล้วมึงไม่โดนหนามกูได้ไงวะ กูแจ้งแอดมินแบนเลยสัตว์
มีมีชื่อตกไหมพี่ไม่มีใช่ไหม
มี
แจ้งเลยพี่แล้วขอของคืนแล้วหน่อย คีย์การ์ดหายอีกสวยอีกผมเอาไว้ตู้พี่อ่ะ
หายทั้งตู้
ไม่อยู่แป๊บเดียวพี่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
มันเพิ่งอ่อนดูทรงละ
ครับ หายไปหลายวันเลย
แต่ของพี่หายหมดเลยไอ้เหี้ย ของคนอื่นไม่หาย
ตู้ตรง ไม่หายหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ผมโดนยิง มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านเรา
เสียงน่าจะน่าจะในโบสถ์ เนี่ยตรงหน้าผมเนี่ย
เห็นตัว
น่าจะในโบสถ์พี่
ในโบสถ์เลยเหรอ
เสียงมันตุ๊บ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 พี่เราพี่
วิ่งอยู่ในโบสถ์เหรอ
น่าจะในโบสถ์พี่ ให้ผมลงช่วยไหมพี่มินยังไง
อืม
แต่ฝั่งถ้าพี่เข้ามาหันมาทางบ้านพี่ระวังทางขวามือนะพี่ มันเหมือนวิ่งขึ้นบันไดอะพี่
อ่ะขึ้นบันได
อ่า
มีหนามเต็มเลยมันขึ้นได้เหรอวะ
ชั้นสอง พี่ดักหน้าประตูไว้นะ
แสดงว่ามันอยู่ในโบสถ์
ในโบสถ์พี่ในโบสถ์ ให้ผมลงมาช่วยไหม
เอิร์ธลงมาแล้ววิ่งดูมัน
ในโบสถ์พี่เสียงในโบสถ์
เสียงในโบสถ์อยู่ตรงไหนของโบสถ์
อ่าบริเวณข้างล่างที่เป็นโบสถ์เลยพี่ พื้นโบสถ์เลย ช่วงกลางๆเลยพี่เป็นเก้าอี้ไปหน่อยนึงทางเข้าอ่ะ
โอเค
ผมลงลงไหนดีวะลงไม่ถูกอ่ะ ถ้าลงเจ็บไหมพี่
เอิร์ธลงด้านหลัง เจ็บเจ็บลงด้านหลังให้มันได้ยินเสียงข้างหลังให้มันไปเช็คด้านหลัง
โอเคพี่รับทราบ
เออ
ระเบิดในบ้านมี วิ่งอยู่ตรงท้ายโบสถ์พี่ ในโบสถ์ท้ายโบสถ์
ให้โบสถ์
อ่าท้ายโบสถ์ตรงที่เป็นขอพรนะพี่
เออ โอเค
ผมเลยอ่ะ
ฟังเสียงไว้ยังอยู่ไหมมันอยู่ที่เดิมไหม
มันวิ่งวนในโบสถ์พี่
เออ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เอิร์ธล่อมันข้างหลังให้หน่อย
ผมลงเลยนะ
เออลงข้างหลังเลย เออแล้ววิ่ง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 ย่ำย่ำอยู่ตรงตรงข้างหลังอ่ะให้มันวิ่งมาหาเอิร์ธแล้วพี่จะเข้าด้านหน้า
โอเคพี่
ต่อยก็ได้ให้มันมีเสียง เออเออมันไปหาไหม
เงียบพี่ มันรู้อะว่า มันเงียบเลย
เอ้าเอ้า
เฮ้ย จากไหนวะ
เอ้ยมันยิงผมโดนได้ไงไม่ใช่แล้วโปรแล้วไอ้เหี้ย มันยิงเอิร์ธได้ไง
พี่อยู่ไหนเมื่อกี้
พี่อยู่ด้านหน้า
ไม่รู้พี่
พี่อยู่กำแพงด้านหน้าเลย
ใช่เหรอ
เออถ้ามันยิงพี่ได้ไงยิงเอิร์ธได้ไงอ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่เห็นพี่ได้ไงดีวะ
ใช่ แล้วเอิร์ธตายตรงไหน
บนหลังคาผมไม่ตายผมตายข้างล่างพี่ผมอยู่หลังตรงตรงโบสถ์เลยที่กำแพงเลย
เออยิงได้ไง